สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการคลิปการยิงปืนอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะ มานำเสนอคลิปเกี่ยวกับการยิงปืนฉับพลันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าการยิงปืนฉับพลันเป็นยังไงกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
อัดขึ้นไปให้เต็มไอ้แถวหลังอัดขึ้นไปให้เต็ม เต็มยัง แต่ละแถวนะครับแต่ละแถวนะ นับทั้งแถวนะแต่ละแถวก็นับแถวนับแถวใครแถวมันหมดเอ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สอง
ท้ายแถวครับ
ห้า หมดนั่งราบนั่ง ต่อไปเป็นการยิงฉับพลันนะครับก็ การยิงฉับพลันก็หมายความว่ายิงมันแถบเป็นตึงเข้าใจไหมครับ การยิง ข้อละสองนัดนะครับอ่าต่อไปคุณที่แบ่งสายชุดยิง แถวแรกนะแถวแรกเนี่ย ชุดยิงที่หนึ่ง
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 เอามือลงชุดยิงที่หนึ่ง
ชุดยิงที่หนึ่ง
มือลงแถวต่อไป ชุดยิงที่สอง
ชุดยิงที่สอง
มือลง ชุดยิงที่สอง
ชุดยิงที่สอง
ชุดยิงที่สองมือขึ้น ชุดยิงที่สอง
ชุดยิงที่สอง
มือลง สุดท้ายชุดยิงที่สาม
ชุดยิงที่สาม
มือลง ชุดยิงที่สาม
ชุดยิงที่สาม
มือลง สายยิงที่หนึ่ง ยกให้ครบสามคนสายยิงหนึ่ง สายยิงที่สอง
สายยิงที่สองสายยิงที่สาม
บอกทุกคนเลย
สายยิงที่สี่
จะลองให้ครูเขา ยิงให้ดูแล้วมันแถบยิงไง
double tap
สมมติ
พร้อม
ตรงหน้าสองนัดยิง เซฟห้ามไกลลดปืนลงอะไรไหมครับ
ครับ
ตรงหน้าสองนัด ยิง เซฟห้ามไกลลดปืนลง อะไรไหม
ครับ
ครับทางขวา
ขวา
นะพอดีช่วงหลังทางขวานี่หันมองเป้า สองนัด
สองนัด
ยิง
ปังปังสิบ
ครับอะไรไหมครับ ครับ นะ นะเดี๋ยวอีกสองนัดให้ครูตรวจครูเฟิร์สตรวจการด้วยครับทางขวา สองนัดยิง
ทางขวา ปังปังสิบซ้ายขวา
ให้เรียนตรวจการด้วยเข้าใจไหมครับ
ขวา ซ้าย ลง
ขึ้นลงกลับที่เดิมซ้ายสองนัด ยิง
ปัง ปังสิบ
ลดลงกลับที่เดิมใช่ไหมครับตอนนี้ จุดหมุนอยู่ที่เท้าไหน เท้าซ้ายใช่ไหมครับแล้วหมุนไปเนี่ย ต่อไปเป็นถ้ากลับหลังกลับหลังหันทางซ้ายนะทางขวานะครับ อ่ะคุยสั่งหลังทางซ้าย
หลังทางซ้าย
เอี้ยวตัวมองปลายปากกระบอกปืนเนี่ยเฉียงลงไปสามสิบองศาเนี่ยห่างจากปลายเท้าทราบ นะมองเห็นเป้า สองนัด
ตรงนั้น
ยิง ใช้ปลายเท้าซ้ายเป็นจุดหมุน ไปทางซ้ายหลังซ้ายหลังขวา ยกขึ้นลง หมุนให้ครบรอบไปไหมครับ ดูอีกหนึ่งครั้งหลังทางซ้าย
หลังทางซ้าย
สองนัด
สองนัด
ยิง ครับหมุนให้ครบรอบนะหลังซ้ายหมุนไปทางซ้ายกลับก็ต้องทางไหนทางซ้ายโอเคไหมครับโอเคต่อไปหลังทางขวา
หลังทางขวา
มองเห็นเป้านะครับ สองนัด
สองนัด
ยิง นักเรียนต้องทวนด้วยทราบ ต่อไป นะหลังทางขวาสองนัดนะท่าละสองครั้งใช่ไหมครับสมมุติว่าเสร็จแล้วนะครับผู้ที่สั่งกลับหลังหัน ก็กลับหลังหันทางขวานะครับเข้าใจไหมครับต่อไปเป็นท่าเคลื่อนที่นะ นะ
ดูดูขาให้ดี
ดูขากูนะครูเฟิร์สถนัดทางไหนครูเฟิร์สถนัดขวานะเท้าซ้ายอยู่หน้านะครับอ่าสมมติ ก้าวทางซ้าย
ก้าวทางซ้าย
สองนัด
สองนัด
ยิง กันซ้ายกันขวา ครับลงลงลงไม่ต้องขยับ นะครูเฟิร์สถนัดข้างขวาถูกไหมครับเท้าซ้ายอยู่หน้า ถ้าครูสั่งก้าวทางซ้ายสองนัดยิงเนี่ย นักเรียนเท้าไหนอยู่หลัง ขวา เท้าขวาไปก่อนนะเข้าใจไหม
ครับ
ครับเข้าใจไหม
ครับ
นะ เห็นไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าใครหันซ้าย เท้าขวาอยู่หน้าใช่ไหมครับ ถ้าหันซ้ายเท้าขวาอยู่หน้าเนี่ยก้าวทางซ้ายสองนัดเนี่ยใช้เท้าไหน
ขวา
เท้าขวาเพราะว่าเท้าขวาอยู่อยู่อยู่ฝั่งนี้เข้าใจไหมอยู่หน้านะครับ ไม่ใช่อยู่หน้านักเรียนนักเรียนต้องก้าวเท้าฝั่งที่อยู่ไกลที่สุดก่อนถูกต้องไหมครับ
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกสไลด์ โอเคไหม
ครับ
แต่ถ้าก้าวเนี่ยคือ
ก้าวข้ามไปอ่ะ
เข้าใจไหม
ครับ
ก้าวเนี่ยคือก้าวข้ามมาได้ไหมแต่ถ้านักเรียนทำแบบเนี้ย นะ เนี้ยสไลด์ก็ได้ไหมครับ
ครับ
โอเคนะ อ่ะต่อไป ก้าวทางขวา
ก้าวทางขวา
สองนัด
สองนัด
ยิง ก้าวทางขวาเท้าไหนอยู่ไกลสุด
รถปืนลง
เท้าไหนอยู่ไกลสุดเท้าซ้ายไกลสุดใช่ไหมแล้วก้าวเท้าซ้ายก่อน แต่เท้าซ้ายอยู่หน้าเราก็ต้องก้าวเท้าซ้ายไปหน้าใช่ไหมครับคงไม่มีใคร อย่างนี้นะ เข้าใจไหม เออมันมีนะเมื่อวานนี้มันมีเรียก นะครับต่อไปพับเข่าหน้านะครับกับพับเข่าหลังแล้วก็พลิกเข่าหลังครับ พับเข่าหน้าสองนัด ยิง ครับ คะแนนการพับเข่าหน้าเนี่ยถ้าเรียน เข้าใจไหม
ลง
ก็ไปอย่างนี้เข้าใจไหมครับ นะครับเข้าใจไหมครับนะไม่ไม่ไม่อย่างนี้นะ
ครับ
นะครับพับเข่าหน้าคือการ
อยู่ในโลเรียน
นะครับอยู่ในอยู่ในท่า low ready นะเข้าใจไหมขึ้นมาซัดตึ้งตึ้งเข้าใจไหมครับ นะต่อไป พับเข่าหลัง
พับเข่าหลัง
สองนัด
สองนัด
ยิง ครับพับเข่าหลังก็ลงไปเลย
ลงลง
ตึ้งตึ้งสองนัดได้ไหมครับอ่า
พร้อม พลยิงนะครับกระสุนหนึ่งซองยี่สิบนัดหนึ่งนัดบรรจุ ชี้ปืนไปที่เป้านะครับขณะบรรจุกระสุนนะครับปล่อยลูกเลื่อน safe ไว้ปล่อยลูกเลื่อนหายใจไว้ safe นะครับให้
การยิงฉับพลันนะครับบันทึกคะแนน จะสั่งทีละสองนัดสองนัด safe ตรวจการนะครับกลับมาอยู่ในท่า low ready รับทราบ นะครับ ผลยิงพร้อม เป้าหมายตรงหน้า เป้าหมายตรงหน้า สองนัดเริ่มยิง
สองนัดเริ่มยิง
พลยิงฟัง แนวปืนเอาให้ดีนะครับแนวปืนเอาให้ดีพลยิงฟังพลยิงซ้ายหัน
ซ้ายหัน ระวังนะ
นักเรียนดูตำแหน่งที่นักเรียนยืนให้ดีนะครับว่าหมุนไปจะมีปัญหาไหมกระสอบทรายมันจะติดไหม
เป้าหมายทางซ้ายเนี่ยก็เอวตัว
จัดตัวเองให้ดีนะครับ พลยิงพร้อม พลยิงฟังนะครับเป้าหมายทางขวา
เป้าหมายทางขวา
สองนัดเริ่มยิง
สองนัดเริ่มยิง
พูดด้วย
ทางขวาทางซ้าย
ลดปืนลงนะครับ safe ลดปืนลงนะครับ safe ลดปืนลง safe ลดปืนลงไอ เป้าหมายทางซ้าย สองนัดเริ่มยิง
ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ